แล้วเราเป็นคนที่ไหนเนี่ย
ก็รู้พี่
คนทุกที่เลย
บางวันก็เหนือบางวันก็ใต้อ่ะ
ในลองบอกรักบนภาษาอีสานดิ
หากเด้อ
เออฮักคือกัน
อุ้ย
อุ้ย
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้คงนอน
เน่อยู่ม.6 เหรอ จบแล้วนี่ปีนี้เนี่ยจบมาแล้วจะเป็นอะไรอะได้คิดไว้ยัง
เฮ้ยหนูคิดไม่ออกอ่ะ
คิดว่าก็เป็นแฟนพี่
โอเคงั้นเป็น
โอ้ย
รักเธอไม่ได้แล้ว
เอาแล้วทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 4ครับผมก็ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าย่านกันนะผมว่าตอนนี้มันจะมีสาวหรือว่าจะมีอะไรให้ผม ทำคอนเทนต์หรือเปล่านะ ไป let's go ฝาก Discord ไว้ด้วยครับผมก็เป็นดิสที่ผมเปิดให้ทุกคนเข้ามาเล่นหรือมาคุยกันนะผมก็หรือคนดูอยากให้ทำอะไรเนี่ยเสนอคอนเทนต์มาใน Discord ได้เลยครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปทำนะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับผมฝากด้วยนะครับ โอ้โห เข้ามาก็เจอเหี้ยแล้วเนี่ย เอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย อย่าไปพี่อย่าไป เอ้ยเอ้ย เอ้ย ครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับผมไปครับผมยาวไปครับ
โอ้โหพี่โคตรอุบาทเลยหยอกหยอกหยอก หยอกหยอกหยอก หยอกหยอกหยอก น้องหยอกได้ไหมล่ะ น้อง
ใครได้ยินไหม
ได้ยิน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 
ต้องนะเราต้องเต็มระบบ
ผมเนี่ย ผมตอบเนี่ย หมวกเอฟเนี่ยพี่
พ่อแม่กันก็
ลงมานี่ <laughs>
เนี่ยผมเนี่ย
เสียงมันดังโอเค โยโน่เสียงมันดังอะมัน
คือผมเห็นพี่อะฮัลโหลมานานแล้วตั้งแต่ตรงนู้นแล้วอะผมก็ตอบพี่แล้วอะ พี่ก็ถามว่าใครใครใครอะ
ไม่อยากไปตรงนั้นเลยไปตรงนั้นแม่งเสียงเพลงแม่งดังชิบหายเลย
ตรงไหน
นั่นไงใครก็ไม่รู้เปิดเพลง
ผมนี่แหละเปิด
เหรอโอ๊ตไปแล้วฮะงั้นนะ
<laughs> พี่จะเอาด้วยป่ะล่ะพี่
อย่าเถอะสงสารคนใส่หูฟังเถอะ
อ๋อโอเคโอเค
สวัสดีครับ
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 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กูรู้แล้วแม่งจะหวัดดีอะไรนักหนาเนี่ย
หรอพี่ไปเดี๋ยวพี่
ไม่มีใครตอบรับพี่ จะนอนก็ไม่หาย
เดี๋ยวเราพอจะ
ปราใจ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับ
มองไป
ทำอะไรครับพี่
ใจพี่
จากสุดท้าย
แป๊บนึงไม่เสียงเลย เสียงโคตรดังเลยเชี่ย เชี่ย มันร้องอะไร
พี่อย่าดิ
จออ่ะ
ฮะ
ฮะฮะ
อะไรฮะอะไรพี่
อ๋ออะไรพี่
อะไรเปล่าพี่
เราชื่ออะไรเนี่ย
เน่เน่ครับ
เนเน่เหรอเนเน่อายุเท่าไหร่เนี่ย
18
18
ให้18
มีกระตุกด้วย
เฮ้ยทำไมชื่อคุณคุณวะ
เอ้ยใครคุ้นผมเอง
เอ้ย ชื่อคุณคุณวะ
ใครคุ้นฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยว
โสดปะเนี่ยเราเนี่ย
รออะไรอ่ะพี่
เอาดียังไม่มีผัวเหรอจ๊ะ
เออแต่ชื่อพี่คุณจริงนะเว้ย
อุ้ยคุ้นอะไรล่ะ เดี๋ยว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  <laughs> ถ้าคุ้นกูของจริงนะ
<laughs>
อย่าคุ้นดิ
ชื่อมันซ้ำกันทุยชื่อมันซ้ำกันวะ
เออซ้ำซ้ำใช่ใช่ใช่ชื่อซ้ำใช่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 ชื่อซ้ำ
ไม่ใช่มั้ง
ใช่เออใช่ดิ
ไม่รู้ไปหาก่อนแป๊บนึงหาโอลิแป๊บ
โอ้ย bye bye ออกละ
เออเอาพี่
หาทำไมไม่ต้องหา
ไปกับบัว
อยู่ในใจนี่แหละ
ไม่ใช่ ก็อยู่ตั้งนานแล้ว
โอ้โห
หาไม่เจอ
โหโห
ใช่อะไร <laughs> ใช่บอกว่าวะหรือไม่ใช่
ไม่ใช
เออไม่หนูเคยเห็นพี่หนูมันเข้าแคนไงแล้วแบบชื่อหัวแคนมันคุ้นชื่อพี่อ่ะ
่ อ๋อชื่อหัวแคน
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกคนนั้นตัวจริงจะหล่อหน่อย
ใช่ โอ้ย คนเดียวกันใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ก็ได้อ่ะ
จำได้เฉย
หมายถึงน้องอ่ะใช่เลย
อืม โอ้ อะไร โอ้ โอ้พี่ขอร้องแหละจริง
มีอีกเพลงเอาวะเพลง
ไม่เอา ไปนอนแม่ไปไปนอนไปเดี๋ยวพาไปนอนไป
ไปไหน
ไปนอนไง
เอานอนแล้วเหรอ
ยังเพิ่งตื่น
เพิ่งตื่น
ใช่
เวลาเนี่ยแล้วเราเป็นคนที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้พี่
คนทุกที่เลย
บางวันก็เหนือบางวันก็ใต้อ่ะ
ในลองบอกรักบนภาษาอีสานดิ
หากเด้อ
เออฮักคือกัน
อุ้ย
อุ้ย
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้คงนอน
ดี
อุ้ย
เลยเนี่ยเลยเนี่ย
อุ้ยเป็นงั้นไป
เลยเฉยเลยจะ
พี่เอาอะไรมาเสิร์ฟอ่ะพี่ผมขอจานหนึ่งพี่ผมขอปลาปักเป้าพี่ปลาปักเป้าที่มือขวาพี่200โอ้โหเชี่ยแพงเกินพี่
อะไรวะ
เดี๋ยวพี่ขายเลขวะเนี่ยพี่ในนี้มืดจังเลยนะครับ
พี่ยาดิอยากเล่นไฮวะ
เล่นเลยตอนเนี้ยมันจะมีคนเล่นเหรอพี่ไม่มีตังค์อะดิ
อ่ะอุ้ยลงเลย
ไฮโลอะ เนเน่ไม่ไปเล่นกับเพื่อนไง
ไม่รู้มันหา ไปเล่นกับสาว
อ๋อไม่เล่นกับสาว
เมื่อกี้ก็สาวเขาตีมา
ดีจังเขามีสาวกันนี่ไม่มีเลย
รออะไรเอาแล้วหนูอ่ะ
หนูจะไม่เป็นสาวพี่เหรอ
เออเป็นตัวสำรองก็ได้
โอ้โหทำไมพูดงั้นนะ
เออพี่ก็ไปหาสาวที่จริงใจของพี่ไง
นี่ไงยืนอยู่นี่ไง
อืมไม่หนูเป็นตัวสำรองก็ได้เหงาเมื่อไหร่ก็ทักมางั้นเนาะ
โอ้โหเอาไอจีมาเลยดีกว่าอย่างนี้เหงาเมื่อไหร่ก็ทักมา
<laughs> เป็นได้แค่ตัวสำรองอะลูกอะ
ความสัมพันธ์เป็น power bank นะครับ
รอช้าตลอดอะ อุ้ยเฮีย เฮีย
คือเรื่องเป็นเงี้ยพี่แจ็ค
ตกใจ แม่ง
อยู่คนเดียวเนี่ย
อยู่คนเดียว
นั่นไงว่าแล้วก็ผีเหรอ
รออะไร
เดี๋ยวไปอยู่ด้วย
เธอเรามาเขาย่าน
ไปด้วยไม่ต้องครับไม่ต้องครับเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเองครับไม่ต้องครับ หยอกหยอกหยอกน้อง
<laughs> อย่างงงอ่ะคือนอนตอนไหน
นอนแน่นอนตอนหลับเลยแหละ
โอเค ใช่ไหมครับ
ก็ส้นตีนเนาะ
เพิ่งรู้ตัว
มันมีวาร์ปเปล่า
ทำอะไรดีอ่ะมี
เอาปล้นหน่อยดิ เอาดีเอ้ยยังไม่เห็นยังไม่เจอยังไม่เจอ
อะไรเนี่ย
นี่ครับทุกคนวาร์ปก็ตามนี้เลยนะครับ ไปฟอลจีน้องคนนี้ได้นะ ก็น่ารักใช้ได้กันเลยทีเดียวครับผมก็ไปฟอลได้นะ ได้เล่นวาโลปะ
อืม
อ๋อไม่เล่นนะนึกว่าเล่น
มันไม่มีคน
เดี๋ยวสอนเปล่า
สอนถึงห้องเลยได้ปะ
โอ้โห
โย โย
yo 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 what's up what's up
โย โย โยสาวสาว
what's up what's up what's up what's up
โอ้เย่
Lo where you from?
เอ้โปรตุเกส
อ๋อโปรตุเกสอ่ะอ๋อ
Yeah.
You ห้ำใหญ่บ่
บอวะ
อ้าวเล็กกว่ากูอีก
Yeah.
อ้าวใช่ด้วยไอ้เหี้ย เป็นงั้นไปอ่ะ อุ้ยแล้วรับอย่างไวเลย
ยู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 
ฮะ ว่าไงพี่ อ่าฮะ ขออีกรอบนึง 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 ไม่ทัน ไม่ทัน
No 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 no.
ขี้เกียจพิมพ์แล้วดิ
ไม่เหมือนเดิม
<laughs> ไม่เหมือนเดิม โอเค โอเค <laughs> รั่วเลย
ไอโกแล้วนะ
โอเค โอเค see you see you
ไอโกแล้วนะ
see you see you goodbye goodbye bye
เอ้ย
เน่เน่อยู่ม.6เหรอ
อะไรปุ๊บปุ๊บ
จบแล้วนี่ปีนี้เนี่ย จบมาแล้วจะเป็นอะไรอะได้คิดไว้ยัง
เฮ้ยหนูคิดไม่ออกอ่ะ
คิดว่าก็เป็นแฟนพี่
โอเคงั้นเป็นเลย
โอ้ย
หยุดรักเธอไม่ได้แล้วแพ้ความน่ารักของเธอไปอีก
โอ้
สวัสดีคนดูหน่อยสวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดีค่ะคุณดู
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับอุ้ยเอาแล้วนมเต็มจอเลยเฮ้ยพี่ ผมยืนอยู่
<laughs>
โอ้โห
โอ้พี่อ่ะเลย
ก่อนจะจากไปเธอมีอะไรอีกไหม
ฮะ เออฮะ
เวลาจะหมดแล้วอะ
ห้องวะใช่ไปต่อเปล่า
ไปแล้วล่ะ
ไปดิ
เดี๋ยววัยรุ่น
เอ้เขาไปรุ่น
ครับวัยรุ่นปกติเล่นเล่นในคอมหรือเล่นในมือถืออะ
อืม แต่เล่นในคอมไม่สอนนี่
มันจำปุ่มเยอะ
แต่เล่นง่ายพี่ต้องมาสอนหนูที่ห้องเพราะคอมหนูไง
อ๋อได้ อยู่ไหน
หนูในใจพี่อ่ะ
ติดตามตอนต่อไปนะทุกคนก็มี EP 2นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ จะได้ไม่พลาด EP 2ครับผม ก็จะเป็นไงก็ไปลุ้นกันที่ EP 2นะผม ไปละบ๊ายบาย